สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกเช่นเคยครับ P.ปิ๊กบ้านและที่ดินนะฮะ วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่โครงการหมู่บ้านเต็มสิริวิลล์นะฮะ อยู่ย่านหนองจอกนะครับ ซอยมิตรไมตรีซอย 8เท่านั้นเองนะฮะ ก็จากป้อมรปภเข้ามานิดเดียวฮะ สะดวกสบายมากเลย ขนาดเนื้อที่ 50.2 ตารางวา 4 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถครับ บ้านหลังนี้รีโนเวทใหม่ทั้งหลังเลยฮะ จะสวยงามและน่าอยู่แค่ไหน เดี๋ยวไปดูภายในเลยครับ หลังนี้เลยครับผม ครับผมก่อนที่เราจะเข้าไปดูภายในตัวบ้านนะฮะเดี๋ยวผมจะขออนุญาตให้ดูบรรยากาศด้านหน้าก่อนเลยนะครับนู่นนะที่เห็นอยู่นะฮะด้านหน้าที่ผม กำลังโฟกัสกล้องไปด้านโน้นนะฮะก็จะเป็น ทางเข้าฮะซอยมิตรไมตรีซอย 8 นั่นเองนะฮะนั่นก็คือป้อมรปภนะฮะนี่ครับเข้ามาจากป้อมนิดเดียวนะครับ นี่เลยเข้ามาปุ๊บนะฮะก็จะเป็นบ้านของเราเลยหลังนี้เลยฮะ ครับผมก็นี่ก็จะเป็นบ้านหลังที่เราจะพาท่านผู้ชมได้มาชมกันนะฮะ โครงการหมู่บ้านเต็มสิริวิวนะครับ อยู่หนองจอกฮะคูซ้ายซอยมิตรไมตรี 8 นะครับ เมื่อสักครู่นี้ก็จะเป็นป้อมรปภที่ทางเข้ามานะฮะจะเข้ามาถึงบ้านเราก็ ไม่ลึกครับ เข้ามาก็สะดวกฮะง่ายๆเลยสะดวกสบายนี่ครับ พื้นที่หน้าบ้านก็กว้างครับนี่เลยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูภายในตัวบ้านกันเลยนะฮะ อันดับแรกเลยนะครับที่เห็นก็ประตูเนี่ยของเราด้านนี้ฮะ สามารถที่จะสไลด์เปิดได้2ฝั่งเลยนะฮะโอ้โหพื้นที่ก็กว้างนะฮะตรงนี้ก็สามารถที่จะจอดรถได้1คันนะครับ ส่วนของฝั่งซ้ายของบ้านนะครับ แล้วก็ ในส่วนของฝั่งด้าน เมื่อกี้ฝั่งขวานะฮะอันนี้ฝั่งด้านซ้ายของบ้านเลยนี่ครับ ประตูฮะสไลด์ได้ทั้ง2ฝั่งเลยนะครับ ก็เท่ากับว่าเนี่ยเราจอดรถได้2คันเลย อันนี้ก็ถือว่าสะดวกสบายเลยนะฮะนี่เลยครับผม เข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ในส่วนของพื้นที่จอดรถนะฮะนู่นฮะเราก็ทำ ปูกระเบื้องฮะทำฝ้าสูง ทำสีให้ใหม่เลย แล้วก็ใส่โครงหลังคา โครงเหล็กนะครับ พร้อมPU โฟมนะฮะโอ้โหดูสวยเลยนะฮะหลังนี้ทำให้พร้อมอยู่เลยนะครับนี่ฮะลองดูฮะกว้างๆอยากให้ผู้ชมดูกว้างๆนะครับ ทำโครงหลังคาแล้วก็ด้านข้างก็ทำเป็นไม้ระแนง ลายไม้ทาสีขาวให้นี่ครับเราปู กระเบื้องให้เต็มพื้นที่เลยนะฮะก็ดูแล้วสวยงามน่าอยู่ฮะถือว่าได้กว้างนะครับหลังนี้นู่นเลยฮะ ยาวไปนู่นเลย ประตูเนี่ยฮะประตู สามารถสไลด์ได้2ฝั่งฮะซ้ายขวาเลยนะครับโอ้น่าอยู่เหมือนกันนะฮะหลังนี้นะครับได้พื้นที่กว้างนะฮะตรงนี้ก็ 50.2 ตารางวา 4 ห้องนอน 2 ห้องน้ำเลยฮะเดี๋ยวผมพาดูฝั่งนี้ก่อนเลยฮะฝั่งขวา ฝั่งซ้ายโทษทีครับนี่เลยฮะ ประตูบานนี้ก็สามารถสไลด์ได้เช่นเดียวกันนะฮะก็สามารถที่จะ จอดรถเข้ามาได้อีกหนึ่งคันนี่เลยฮะดูกว้างเลยนะครับ ตรงนี้เราจะลงปูเป็นหิน หินเหมือนหินคลุกเนาะเล็กๆก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามใจชอบนะถ้าลูกค้าไม่ชอบแบบสไตล์นี้ก็ทำเป็นสวนหญ้าสวนหย่อมต่างๆได้แต่ตรงนี้โอเคทำเป็นที่จอดรถก็ได้นะครับแล้วก็ลึกนะฮะถ้าจอดรถเข้ามาก็ยังเหลือพื้นที่เนี่ยครับด้านข้างตรงนี้โซนนี้ก็สามารถทำเป็นสวนหย่อมจัดแต่งสวนเล็กๆได้เลยนะฮะแล้วก็จะมีประตูบานสไลด์เข้าไปในตัวบ้านอีกตรงจุดนี้นะฮะ สวยงามนะฮะน่าอยู่เช่นเดียวกันนะหลังนี้ ก็ ถือว่ากว้างเลยนะฮะพื้นที่โดยรอบของตัวบ้าน แล้วก็เขาทำ จัดสรรใหม่ให้สวยเลยนะฮะเนี่ยครับให้ดูมุมกว้างด้านนี้อีกทีหนึ่งนะครับนู่นฮะหลังคาเราทำเป็นโครงเหล็กนะฮะเชื่อมยาวไปด้านโน้นเลยฮะใส่หลังคา PU โฟมนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะพาไปชมฝั่งด้านซ้ายนะฮะ ลมเย็นมากเลยนะผู้ชมเนี่ยครับน่าอยู่น่าอยู่ครับนี่เราทำเป็นปูกระเบื้องเต็มนะฮะเต็มพื้นที่ให้เลย ดูโมเดิร์นดีนะฮะดูน่ารักแล้วก็เพื่อนบ้านเงียบเชียบเลยนะครับ นี่เลยครับฝั่งด้านนี้นะฮะก็ จะเป็นพื้นที่ซักล้างนะครับแล้วก็จะมี ปั๊มน้ำแท้งน้ำให้ครบเลยตรงจุดนี้นะครับพร้อมเข้าอยู่นะฮะหลังนี้รีโนเวทใหม่พร้อมเข้าอยู่เลยประตูนี้นะฮะก็จะเป็นประตูที่ เชื่อมจากครัวจากภายในบ้านนะฮะสามารถเปิดแล้วก็เดินออกมารอบบ้านนี้ได้เลยนะครับโอ้เขาทำดีนะฮะทำสวยเลยน่าอยู่เลยนะครับนู่นฮะแล้วก็มีรางน้ำให้ครบเลย นู่นฮะเห็นไหมฮะเขาทำเต็มเลย ใส่โครงหลังคาแล้วก็ใส่ในส่วนของ หลังคา PU โฟม กันความร้อนนะครับนี่เลยฮะ สวยเลย บ้านหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะฮะนี่เลยนะครับ สวยงามน่าอยู่ฮะโอเคฮะภายนอกก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูตรงจุดนี้ฮะจากที่จอดรถด้านในฮะในสุดเลยเดี๋ยวผมจะลองหันหน้าออกไปทางนอกบ้านให้ท่านคุณผู้ชมดูนะฮะนี่ฮะ นี่ เห็นไหมครับ ฝ้ายกสูงนะฮะก็ดูเลยครับจอดรถได้1คันนะครับสำหรับตรงนี้แล้วก็ยังมีพื้นที่เหลือด้านข้างอีกนะฮะก็ถือว่ากว้างเลยนะครับ โอเคสำหรับด้านนอกก็โอ้ดูดีเลยเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมเข้าไปดูภายในกันเลยนะครับ ครับผมเดี๋ยวเราไปดูภายในกันเลยนะฮะ นี่เลยครับผม ว้าวสวยงามฮะเข้ามาภายในก็นี่เลยครับ ที่เห็นก็จะเป็นห้องรับแขกเลยมีไฟห้อยลงมาสวยๆตรงห้องรับแขกแบบนี้เลยนะครับ ก็ เดี๋ยวผมให้ดูมุมกว้างก่อนเลยนะฮะเดี๋ยวคุณผู้ชมจะมองไม่เห็นภาพนี่เลยนะครับ เข้ามาในมุมของห้องรับแขกนะครับโซนรับแขกก็นี่ตรงนี้เขาจะเป็น โซนชั้นทีวีแต่เขา built-in นะฮะเป็น ใส่ระแนงนะครับสวยๆแล้วก็เจาะเป็นฝ้าหลุมแบบมีไฟซ่อนทำให้ดูมีมิติเห็นไหมครับเห็นขอบไฟไหมครับสวยนะแล้วก็ใส่ระแนง ตรงนี้ฮะ ดูสวยเลยนะครับนี่เลยฮะ น่ารักดีมีไฟสลัวๆดูอบอุ่นนะครับแล้วก็จะมีชั้นวางทีวีให้1ตัวนะครับแล้วก็ในส่วนของโซน โซฟานะครับเราก็จะมีแถมชุดโซฟาให้ตามนี้เลยนะครับสวยงามนะฮะก็โอ้โหเข้ามาลมเย็นนะฮะเปิดประตูนี้ลมเย็นเลยครับแล้วก็ดูแล้ว แม่น่านั่งพักผ่อนหย่อนใจมากเลยวันหยุดนะฮะวันหยุดก็นี่แหละ เอนตรงนี้เลยฮะสบายๆเลย สวยงามฮะแล้วก็แถมตามนี้เลยนะครับบ้านหลังนี้มีขนาดเนื้อที่ 50.2 ตารางวานะครับ4ห้องนอน2ห้องน้ำ2ที่จอดรถนะครับผม เหล็กดัดเราใส่ให้ครบเลยนะครับ เข้าอยู่ได้เลยนะครับนี่เลยสวยงามมากนะครับกระเบื้องปูให้สวยงามนะครับผม ภายในเห็นไหมฮะตรงโซนนี้สามารถวางโต๊ะ ทานข้าวได้เลยนะฮะเนี่ยฮะตรงมุมกว้างเวิร์กนี่ฮะก็ตรงนี้ก็จะมีไฟ ให้ แล้วก็ทำเป็นฝ้าฉาบเรียบเป็นฝ้าหลุมเล่นระดับมีไฟซ่อนนะครับก็ดูสวยงามมาด้านบนนะครับนี่เลยตามนี้เลยครับผมก็เขาทำได้สวยนะฮะนี่เลยนะฮะ น่าอยู่ครับน่าอยู่บ้านหลังนี้นะฮะโครงการเต็มสิริวิวเนี่ย จุดเด่นเลยก็คือ ติดถนนใหญ่ฮะติดถนนหลักแล้วก็เข้ามาถนนเมนนิดเดียวจากป้อมรปภนะฮะเข้ามาก็ถึงบ้านเลยซ้ายมือตามต้นคลิปที่ผมพาท่านผู้ชมได้ดูตอนแรกนะฮะแล้วก็ ตรงนี้จะใกล้สำนักงานเขตหนองจอกนะครับใกล้ บิ๊กซีแมคโครโลตัสนะครับแล้วก็ สะดวกสบายครับตรงนี้ถือว่าโอเคเลยออกได้หลายทางนะ นี่นะฮะเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมมาดูโซนนี้เลยนะฮะอ๋อตรงนี้ฮะก็จะมีเป็น อีก ห้องหนึ่งเป็นโซนที่รับกับ ทางที่ผมพาดูต้นคลิปนะฮะนี่ฮะแล้วก็สามารถวางโต๊ะกับข้าวตรงนี้ได้เลยนี่ฮะ หูกว้างนะฮะคุณผู้ชมตรงนี้นู่นเลยฮะไปทางโน้นเลยเดี๋ยวผมพาเดินไปดูตรงนี้ก่อนเลยเขาปูกระเบื้องให้สวยเลยนะครับห้องนี้ถือว่ากว้างนะแล้วก็นี่เลยฮะเขาใส่ด้านบนเป็นฝ้าระแนงลายไม้ครับพร้อมไฟนะครับ สวยเลยสวยเลยนะครับห้องนี้สามารถที่จะทำเป็น ห้องทำงานก็ได้นะฮะคุณผู้ชมนี่ฮะที่ต้นคลิปที่ผมพาเข้ามาดูตรงที่จอดรถนะฮะนี่ฮะสามารถที่จะเปิดออกไปได้นะครับประตูนี้ครับผม นี่เลย โอ้เราทำได้หลากหลายแล้วก็ทำได้หลายแบบเลยนะตรงจุดนี้นะฮะโอ้ข้างนอกลมแรงนะฮะคุณผู้ชมดูดิฮะ นี่ครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็อาจจะ ทำเป็นโซน ซักล้างได้เหมือนกันนะฮะตรงนี้ก็จะมีปลั๊กให้แล้วก็ใส่ มีท่อน้ำดีแล้วก็วางท่อน้ำทิ้งไว้ให้ก็อาจจะใส่ ตู้ซักผ้าโทษทีฮะเครื่องซักผ้าหรืออะไรก็ได้ตรงนี้นะแต่ดัดแปลงได้ทำเป็นออฟฟิศนะฮะห้องทำงานส่วนตัวก็ได้นะครับนี่ฮะผมให้มองดูกลับย้อนไป กว้างมากเลยนู่นถึงนู่นเลยฮะถึงครัวโอเคเราไปดูครัวกันเลยครับต่อเนื่องกันเลยครับคุณผู้ชม นี่ครับตรงนี้ก็จะเป็นโซนทานข้าวนะฮะมีโต๊ะทานข้าวแล้วก็เดินถัดมาก็จะ เป็นครัวนะฮะตรงนี้ครัวเขาก็ทำสวยเลยนะครับนี่ฮะโอ้สวยงามมากฮะนี่ครับกระเบื้องปูสุดชนฝ้าเพดานนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของฮูดดูดควันนะฮะตรงนี้เราก็จะแถมให้เลยเป็นของใหม่เลยนะครับนี่เลยฮะสวยงามมากครับผม พร้อมใช้งานเลยนะครับแล้วก็ยังไม่พอฮะตรงนี้เรายังมีแถมเตาแก๊สให้2หัวนะครับโอ้สวยงามเลยนะครับตรงนี้เนี่ย เคาน์เตอร์ครัวนะฮะเห็นไหมฮะเขาปูกระเบื้องแผ่นสวยเลยแล้วก็พร้อมกับตัดขอบคิ้วสีทองนี่ฮะโอ้สวยงามนะฮะทำให้ดูแบบหรูหราดูดีมีระดับเลยนะฮะตรงนี้สวยงามครับนี่ฮะตัดขอบสีทองด้านนอกนะฮะดูสวยเลยนะครับ นี่ฮะแล้วก็จะมีปลั๊กให้ตรงนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของบานซิงค์เก็บของก็ใส่ให้สวยงามนะครับลายกระเบื้องก็สวยนะฮะเนี่ยฮะ โอเคเลยฮะคุณผู้ชมแล้วก็บานซิงค์สเตนเลสนะครับเราจะมี1ซิงค์1หลุมนะครับ ปลั๊กตรงนี้อีกทีนะฮะก็เผื่อไว้สำหรับ ใส่ไมโครเวฟกาน้ำร้อนนะฮะ ก็ถือว่าสะดวกครับกว้างขวาง ก็ทำให้พร้อมใช้งานพร้อมอยู่เลยนะครับประตูนี้ฮะที่ผมแจ้งต้นคลิปนะครับเดี๋ยวเราจะเปิดออกไปดูข้างนอกเลย นี่เลยนะครับ เปิดออกมาก็จะสามารถนู่นเดินออกไปรอบบ้านได้เลยนะครับ สำหรับประตูนี้ก็เพิ่มความสะดวกสบายนะฮะ ก็โอเคนะฮะคุณผู้ชมสำหรับหลังนี้นะเขาออกแบบแล้วก็ต่างๆไว้พอ พร้อมเข้าอยู่นะครับสวยแล้วก็ตรงนี้ฮะคุณผู้ชม หลังคาตรงฮูดเนี่ยเขาจะใส่เป็นกระจกบานใสฮะเพื่อรับแสงเวลาเราไม่เปิดไฟกลางวันก็แสงสว่างก็จะเข้ามาในห้องนี้ได้ เพียงพอเราก็ไม่ต้องเปิดไฟนะครับโอเคครับผมสำหรับห้องนี้ชั้นสำหรับบ้านหลังนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นโซนห้องครัวที่กว้างยาวไปเลยได้ใช้พื้นที่ได้เต็มที่เลยแล้วก็ตรงนี้เขาก็จะมีปลั๊กให้อีกที่นะฮะ เขาเดินปลั๊กไว้ให้เยอะนะฮะนี่เลยครับผม โอเคฮะเรามาดู ห้องนอนที่1เป็นห้องนอนเล็กที่อยู่ด้านล่างนะครับสำหรับห้องนี้นี่ฮะถ้าเดินมาจากห้องรับแขกมาเนี่ยครับก็จะเป็นห้องนี้เลยนะครับก็เป็นห้องกระทัดรัดน่าอยู่นะครับ เดี๋ยวผมไปดูพาไปดูข้างในนี่เลยครับผม เราก็จะใส่เป็นเหล็กดัดให้ ทั้งหมดเลยนะฮะห้องนี่เลยครับห้องเล็กๆขนาดน่ารักเป็นห้องนอนที่อยู่ด้านล่างได้เลยนะครับ1ห้องนะครับปูกระเบื้องให้เรียบร้อยนะครับผม นี่คือห้องนอนที่1ที่อยู่ด้านล่างนะครับ ถัดมาห้องนี้นะครับคุณผู้ชมก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำชั้นล่างนะครับเดี๋ยวพาไปดูเลยครับผม ว้าวห้องน้ำก็สวยดีนะครับปูกระเบื้องสุดเต็มด้านบนนู่นเลยนะฮะแล้วก็ฝักบัวสวยงามนะครับใหม่เลยของใหม่นะฮะ เขาปูกระเบื้องได้สวยนะแล้วก็ตรงโซนแยกโซนเปียกแห้งนะครับเห็นไหมครับเขาจะปูกระเบื้องทำ2ชั้นเล่นระดับนะครับผมแล้วก็สุขภัณฑ์เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยนะฮะนี่ครับแล้วก็มีกระจกต่างๆให้ครบเลยนะครับสวยงามเลยนะคุณผู้ชมหลังนี้สำหรับห้องน้ำก็โอเคเลยฮะลายกระเบื้องสวยงามมากเลยนี่เลยครับผม โอเคก็เสร็จสำหรับชั้นล่างนะฮะก็เดี๋ยวผมจะ ขออนุญาตพาคุณผู้ชมขึ้นไปดูด้านบนกันเลยนะครับเดี๋ยวเราจะ ตามขึ้นไปชมด้านบนกันเลยนะฮะคุณผู้ชมตามมาเลยครับ นี่เลยฮะพอขึ้นมาโหบันไดก็แข็งแรงนะครับ ก็นู่นเลยฮะ ตามสไตล์บ้านของชั้นครับนู่นก็จะมีไฟ ห้อยข้างบนนะฮะเพื่อความสวยงามแล้วก็ช่องกระจกเขาก็จะใส่เป็นกระจกบานใหญ่เพื่อให้มีความโปร่งแสงรับแสงนะ ก็ให้แสงสว่างนะครับ นี่นะครับขึ้นมาข้างบนเนี่ย เดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องขวามือก่อนเลยนะครับ กระเบื้องก็ปูสวยเนาะ นะครับ นี่เลยห้องนี้น่าจะเป็นห้องใหญ่นะฮะห้องนอน ห้อง master นะครับนี่ห้องนี้ก็จะหันหน้า เห็นหน้าบ้านเราเลยนะครับนี่ครับผม นี่ครับผมห้องนี้ก็จะเป็น โซนหลังโซนข้างบ้านนะฮะห้องนี้ห้องเหมือนจะเป็นห้องใหญ่ ก็ใส่เหล็กดัดให้พร้อมเลยนะครับ แล้วก็ห้องนี้ก็จะสามารถที่จะเปิดประตู สไลด์นะฮะมารับลมชมวิวได้นะครับ นี่เลยฮะ โอ้ลมเย็นมากเลยฮะนี่ฮะเปิดมานู่นเลยครับก็สามารถมองวิวจากด้านหน้า จากข้างบนออกไปหน้าบ้านเราได้เลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นโซน สำหรับ ชมวิวนะฮะรับลมชมวิวได้เลยนะครับแล้วก็ ตรงนี้ก็เดินออกมาดู รอบบ้านได้เลยฮะคุณผู้ชมนี่ครับ นี่ เป็นข้างบ้านของเรานั่นเองนะฮะนู่นนะฮะ ตรงนี้เลยนะครับวิวสวยนะฮะนู่นฮะสามารถมองได้กว้างเลยนะฮะคุณผู้ชมนู่นเลยฮะ อยู่ถนนหลักเลยนะครับ นี่ฮะ เป็นทางเข้าที่จอดรถเราเองนะครับตรงนี้ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับ ห้องนี้นะครับสามารถมอง ออกไปรับลมชมวิวได้เลย ขออนุญาตปิดก่อนนะครับคุณผู้ชม นี่ครับโอ้มีเวิร์กตัวนี้ให้ด้วยเลยกระจกบานใหญ่นะฮะนี่เลยครับผม ห้องนอนนี้น่าจะเป็นห้องใหญ่นะฮะดูแล้วกว้างกว้างขวางนะครับเพราะว่าเรามองออกไปจากโซนนี้ครับ อันนี้จะเป็นโซนหลังบ้านนะครับนี่ครับ โซนหลังบ้าน นี่เลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองมองออกไปด้านนอกนะ นี่เลยครับผม ห้องนี้ก็ถือว่ากว้างเลยนะครับนู่นฮะโอเคนี่คือห้องนอนห้องที่1นะฮะน่าจะเป็นห้องใหญ่แล้วก็ ถัดมานะครับใกล้กันเลยก็จะเป็น ห้องนอนที่2นะฮะ ห้องนี้ก็สวยงามเลยทีเดียวครับผมเห็นวิวด้านหน้าเหมือนกันนะฮะมองออกไป เห็นวิวหน้าบ้านของเราเองนะครับนู่นเลย ก็รับแสงรับอะไรได้สบายเลยฮะห้องนี้ มุมนี้นะ สวยเลยนะครับ ลมแรงฮะลมแรง โอเคสำหรับห้องนี้เดี๋ยวเราพาไปดูห้องที่3กันเลยนะครับผม นี่ห้องที่3นะครับขนาดเท่ากันเลยนะครับ นี่ฮะ มีเหล็กดัดให้ทุกห้องเลยนะครับผม สวยงามครับน่าอยู่เลยนะครับ ครบเลย3ห้องนะครับ4ห้องนอน2ห้องน้ำนะคุณผู้ชม ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ เดี๋ยวดูห้องน้ำโอ้สวยงามเลยนะครับ ปูกระเบื้องใหม่นะฮะมีฝักบัวมีอะไรให้ครบเลย สุขภัณฑ์เปลี่ยนใหม่ให้ได้หมดนะฮะหลังนี้ แล้วก็โซนอาบน้ำก็จะทำเล่นระดับให้นะครับนี่เลยนะครับผม ก็โอเคครับผมสวยเลยน่าอยู่นะฮะ นี่ฮะ ของใหม่นะฮะ สุขภัณฑ์เราใส่ให้ใหม่หมดเลย โอเคครับหลังนี้ก็เป็นหมู่บ้านโครงการเต็มสิริวิวนะฮะอยู่มิตรไมตรีซอย8นะฮะถ้าลูกค้าสนใจ นัดชมบ้านโทรผมได้เลยครับ 0820394495 ปอปิ๊กบ้านและที่ดินครับผม เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมที่ผมได้พาชมทั้งหมดเลยฮะรอบบ้านแล้วก็ทั้งข้างบนและข้างล่างทุกห้องเลยนะฮะต้องบอกว่าหลังนี้ก็เป็นหลังที่สวยและน่าอยู่อีกหนึ่งหลังนะครับสำหรับโครงการเต็มสิริวิวนะครับผม จาก ป้อมรปภเข้ามานิดเดียวฮะก็ถือว่าโอ้โหหลังนี้น่าอยู่มากๆเลยเพื่อนบ้านก็ดูเงียบสงบนะฮะเงียบเชียบบรรยากาศดีร่มรื่นเลยนะครับยังเป็นบรรยากาศที่เป็นชานเมืองอยู่นะฮะก็ท่านใดที่สนใจอยากเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ก็โทรผมได้เลยครับ 0820394495 ปอปิ๊กบ้านและที่ดินครับผมก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมมีบ้านที่รีโนเวทใหม่แล้วพร้อมเข้าอยู่ผมรีวิวอัปเดตให้เป็นประจำเลยนะฮะก็คลิปนี้ครับต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ